ก็เรียกได้ว่าทำบุญร่วมชาติทำชาตินี้ก็คู่กันชาตินี้ไปเลยสิคะสำหรับคู่รักสุดฮอตเบลล่าราณีแคมเปญและวิลชวิณ เจียรวนนท์ที่ได้มีการเปิดเผยจากทางเบลล่าแล้วว่าเขาทั้งคู่วางแผนใช้ชีวิตด้วยการสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วด้วยค่ะและนับได้ว่าพี่หมื่นล้านก็เป็นคนน่ารักสำหรับแม่นายมากเพราะไม่ว่าแม่นายจะไปที่ไหนพี่หมื่นล้านก็จะขอตามไปดูแลแม่นายแทบจะตลอดทุกทริปเลยล่ะค่ะงานบุญที่ญี่ปุ่นแอดก็ confirm ไปแล้วว่าพี่หมื่นล้านตามแม่นายไปแน่นอนเพราะปรากฏภาพรับประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวและเพื่อนๆของเบลล่าและคนเขาก็นั่งติดกับแฟนสาวเลยวันนี้แอดก็รอรุ้นว่าจะปรากฏภาพพี่หมื่นล้านร่วมเฟรมเคียงคู่แม่นายด้วยหรือเปล่าและต้องบอกเลยว่าหวานมากค่ะท่านผู้ชมถึงแม้การปรากฏภาพของพี่หมื่นล้านจะอยู่ไกลๆที่จะเห็นเลยว่าพ่อหนุ่มข้างรักคนนี้มองแม่นายไม่ห่างตาคอยเฝ้าดูแลคอยเป็นห่วงอยู่ห่างๆก็ไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าห่วงหรือห่วงแม่นายนะคะ ก็เขารักของเขาอะนะคะเขาก็ย่อมอยากจะดูแลคนที่เขารักให้ดีที่สุดอยู่แล้วเรียกได้ว่าถึงแม้จะไม่ชินกับผู้คนจำนวนมากและถูกเป็นที่จับตามองเยอะเพราะเป็นแฟนหนุ่มของดาราดังแต่พี่หมื่นล้านก็พยายามปรับตัวเพื่อแม่นายโดยเฉพาะจะเห็นโมเมนต์ที่ว่าเขาออกกล้องมากขึ้นมีเล่นกล้องด้วยในบางมุมหนุ่มวิลชวิณคนนี้ก็เป็นทุกอย่างให้แม่นายแล้วจริงๆค่ะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจและ support แม่นายในเรื่องงานและพร้อมเข้าใจในทุกไลฟ์สไตล์ของแม่นายตัวเขาเองไม่ใช่คนในวงการบันเทิงแต่ก็พยายามปรับตัวเพื่อให้ชินและล่าสุดก็กลายเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวของแม่นายไปแล้วล่ะค่ะและรักครั้งนี้ของแม่นายแอดก็เชียร์มากค่ะแอดก็เอาเรื่องที่แม่นายและพี่หมื่นล้านไปทำบุญกันที่ญี่ปุ่นเล่าให้คุณแม่ฟังแม่ของแอดก็เชียร์ค่ะพร้อมบอกว่ารีบแต่งงานเร็วๆเลยถ้าทั้งคู่มีลูกด้วยกันลูกจะต้องน่ารักมากแน่ๆพอพ่อก็หล่อแม่ก็สวยซึ่งแอดก็คิดแบบนั้นเช่นกันค่ะรอรุ้นรอเชียร์อยู่ทุกวัน